จักสิแม่นจักเดือนแหละ บ่ได้ลงมาฮอด บ่ได้ลงมาของ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่วังสงวน วังเวิน ผาสาทเฮือนหิน บ้านเฮือนหิน เมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขต กฎระเบียบ กฎระเบียบคุ้มครอง ห้ามบุคคลหรือกลุ่มใดนำเครื่องมือผิดกฎหมาย และกะเครื่องมือทั่วไปทุกประเภทเข้าหาปลา อ๋อ เพิ่นปล่อยปลาเนาะ มาตรการต่อผู้ละเมิด ถ้าบุคคลใดหากล่วงละเมิดระเบียบการที่ได้ระบุไว้ข้างเทิง จะได้ถูกปรับไหมดังลุ่มนี้ ครั้งที่ 1 นะ ปรับไหม 500,000 กีบต่อคนต่อครั้ง ยึดอุปกรณ์หาปลาทั้งหมด ครั้งที่ 2 นะ ปรับไหม 1 ล้านกีบ ครั้งที่ 3 ประกอบสำนวนคดีจากกรณีครั้งที่ 1 และที่ 2 เจ้าหน้าที่ขั้นเมืองเกี่ยวข้องดำเนินตามกฎหมาย โอ้ บ่ลงน้ำได้อยู่ หึ
ลงได้ค่ะ
สิลงไปล้าง สิลงไปล้างเกิบ เพิ่นเปิด แล้วก็ปลูกดอกไม้เนาะ คือสิงามแบบ
ก็กำลังย่างขึ้นน้ำตะพังคลองมาหามือ
อันนั้นเพิ่นหมายไว้หยัง เออ เขตสงวน
สบายดีป้าลุง เที่ยวชมแม่น้ำคลองบ่ลุงเอ้ย
คิดฮอดซานุมานเด้พี่น้อง
ซานุมาน คิดฮอดตลาดวันอาทิตย์เด้เนาะ
คิดฮอดตลาดวันอาทิตย์เด้ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์เนาะ
โดย
ปกติเฮาก็ข้ามนั่งเฮือมาแต่เช้าๆ นั่งเฮือข้ามไป
ธรรมดาตลาดวันอาทิตย์ส่ำนี้แล้วเขาเจ้าแก่
คิดฮอดเด้ สิฮอด 3 ปีแล้วบ่ได้ไปนะ <laughs> โพดโพ มาเห็นละแนมเห็นละคิดฮอดจ้อยเลยพี่น้องเอ๋ย น้ำคลองก็โคตรใสเลยแหม
กลางคืนนี่ไหลมองนี่ได้ขนาดเลยช่วงนี้นะ
วังสงวนนี่เขาเจ้าเอาดางบ่ลาดไว้นี่บ่ หึ
บ่ มีแต่เขาเจ้าหมายไว้แหละ ถ้าไผหวงห้ามเขตนี้ก็แปลว่าปรับไหม ตำรวจหั้นแหละ คอยแนมอยู่ตลอดเด้นะ ตำรวจระหว่าง ตำรวจทหารในหม่องเสียงเพลง
เขตไผเขตมันนะ
มีเขตบ้านหิน
น้ำเป็นหยังวะ คือเป็นแนวนั้น หึ
แม่น มันเป็นคลองลม เนี่ยมันแปลวลม
น้ำใสคักอีหลีอะลอ
เถียงน้อยนะ มันแนมเห็นเบิดเด้
ขึ้นไปไหว้พระก่อน ไป มาฮอดแล้วก็ไปไหว้พระ ขอพร <coughs> ขอพร ขอโชค ขอลาภ ปลานะ เพิ่นหากะเปิดหว่างเดือนหลังนี่ได๋นี่ อันนี้นะ โซลาร์เซลล์บ่เนาะ หรืออีหยังอันนะ หรือไฟซื่อๆ
อันนี้เขาเจ้าหากะถมเลย ปีแล้วนี่ยังฮกอยู่เลยแถวนี้ โอ้ อันนั้นเป็นสายไฟเลย ปลั๊กไฟเลย จะต่อมา พวกอ้อมเฮือนหินเขาเจ้าเอาออกเลยเนาะ
เอ้า คือว่ามันคือหลายแท้บัด
พู้นน่ะ พู้นน่ะ ผู้เพิ่นโม้บุญบ่อยู่หั่นน่ะ เพิ่นโม้ได้ เพิ่นต่อยอดได้ ไปต่อยอดปะ
อร่อยเด้
ไปต่อยอดจั่งขึ้นไหว้พระ เป็นปราสาทหินพี่น้อง เก่าแก่หลายร้อยปี
ก่อเฮือนหินสิมาแล้วนะ เขาเจ้าผู้ชายหลั่งไปเบิ่งธาตุปานมเบิดเลย ผู้หญิงปานมเฮ็ดธาตุ ก็เลยบ่แล้ว
นี่นะพี่น้อง ลวดลายนะ คล้ายๆ เขาพนมรุ้ง ขออนุญาตถ่ายคลิปแหน่เด้อ เจ้าที่เจ้าทางนะ อย่าได้ถือกับน้ำชาเด้
นอนหลับให้ได้เงินพัน นอนฝันให้เจ้าได้เงินหมื่น เดือน 3 ค่ำเด้อ เอ้ย เดือน 3 ออกใหม่ 1 ค่ำ แห่ผ้าป่าเด้อ ทางพ่อบ้านเพิ่นประกาศมา จักสิแม่นบ่แม่นดอก ข้าน้อยก็บ่ทันว่าปานใด เพิ่นว่ามีรถแห่แล้วมานำกันเด้อ ออกเด้อ มาม่วนมาชื่นนำกันเด้อ แม่ออก
โดย โดย โดย
แม่ออกภูธรบ้านนาโมงเด้อ มาต่อยอด
อ๋อ เดือน 3 ออกใหม่ค่ำ 1 มีรถแห่อีกแล้ว
เด้อ แม่ออกเด้อ สาวหั่งสาวมี
บ่ได้เฮิงละ เดือนเดียว
เจ้าเป็นเศรษฐีเงินล้านเด้อ แม่ออกเด้อ ขอให้เจ้ามีอายุวรรณะสุขะพละเด้อ
สาธุ
พ่อออก ฮะ
แปดๆ เด้ ตอนนี้นะ ประมาณสามชั้น
พ่อออกแอบ้านนาโมงมาต่อยอดผ้าป่า 4,000 เนาะ
บ้านบัวคำ
โชคดี โชคดีเด้อ พ่อออกอักษรบ่ เทพอักษรบ่ เพิ่นมาแต่บ้านนาโมงมาต่อยอดผ้าป่านำ เป็นจำนวนเงิน
มานำกันบ้านนาโมงเบิด
สาธุพ่อออกเอ้ย สาธุเด้อ แม่ผู้มีศรัทธากล้าเจตนาดีแล้ว ขอให้เป็นสะพานแก้วสะพานทองเที่ยวไต
เดี๋ยวมันจะสิลงมาลูบเบิ่ง
มีทอง ให้มีคำมากล้น หลายล้านหมื่นแสน ให้สายบุญนำท่านสายแน่นนำทุกบาทยาง สมุดการสู่บ้านสมตาม
เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าพาว <coughs> ยืนอยู่หั่น
พ่อออกซอนบ้านนาโมงเนาะ
แม่ออกซอน <laughs> เออ อิ๊ว ไปครับ ไปพู้น
แม่นผู้มีศรัทธากล้าเนาะ ขอเพิ่นปกพุทธคุณเจ้า
เข้าไปก่อนลูกหล่ะ
เด้อ ได้ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนปอง ถือมือเงินหรือทอง ให้หลั่งเท
ฮะ ธูปเทียนนี่แม่ได้อยู่
ยามเจ้ายังเป็นสาวน้อย โอกสันกั้นโศก ฝูงหมู่โรคพยาธิอย่ามาใกล้หมอก
โอเค ไปเอาให้อีแม่แน่ลูกหล่ะ ไปเอาโลด เพราะว่าเฮาโม่ไปแล้วบ่เป็นหยังดอก
ปรารถนาเด้อ อายุวรรณะสุขะพละเด้อ สาธุ พรใดอันประเสริฐ พรใดอันล้ำเลิศ ขอจงเกิด
เพิ่นมีอันต่อยอดผ้าป่านำพี่น้อง โอ้ย ขนลุกยาบๆ เลยนี่ ขนลุกยาบๆ มื้อนี้ทำบุญเบิดมื้อเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เช้าๆ ต้นอิหยังนี่เนาะ อีแม่ หือ เฮาปลูกได้อยู่บ่ อ๋อ
มาแล้วมันใหญ่ขึ้นงามขึ้นหยัง
บ่ได้เศร้าเด้อ เฮือนหินยังคือเก่า
งามสีสันคือเก่า บ่ได้เศร้าได้คืน
บ่ได้เศร้าบ่ได้หมองได้ บันไดเพิ่นแฮ่งกะเฮ็ดใหม่แฮ่งกะงาม ตะกี้นะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดได้ มีแต่หิน ขึ้นทางหิน โอ้ย เฮาขออนุญาตไหว้พระก่อนเด้อพี่น้อง ไหว้พระขอพรนำเจ้าพ่อเฮือนหินก่อน เสาพี่น้องเอ้ย ออกแบบแบบ อื้อหือ เก่งอีหลีเด้ คนสมัยก่อนน่ะเนาะ เพิ่นเก่ง ยอมรับเลยว่าเพิ่นเก่งอีหลี ทุกคนกำลังตั้งใจขอพรปีใหม่ ขอให้มีโชคมีลาภ แล้วก็มีข้าวเหนียว บ่เอาเด้อข้าวเหนียว ขอมีโชคมีลาภหั่นล่ะ โชคหมานร่ำรวยทุกคนทุกท่าน อยู่ดีมีแฮง ขอเผื่อพี่น้องผู้เบิ่งนำคือกัน พี่น้องเอ๋ย บ่ได้มาตั้งแต่ โอ้ จำบ่ได้แล้วนะ เหิงโพดโพ น้องเมดอย่าลืมนะคะ สองที่หนูต้องได้นะคะ ขอผัว <laughs> แล้วสิเอาแต่ผู้ชาย บ่เอาแล้วลูก เอาอย่างอื่นนำ
บ่เถิงคันเอามา
อะไรจังว่าผู้ละคนเถิงได้
เบิ่งดูพี่น้อง ก้อนหินน่
ะ ของกูละเถิงนะเจ๊ บ่ ขออันพี่ ขอบ่ โอ้ อีน้อยนะกาย
นี่อีพ่อใหญ่ลาวจั่งถามนะว่า หินในกกม่วงเขาเอาลงนะบ่ นี่แหละ อยู่สองต้นนี่แหละ แต่กี้ค้างอยู่เทิงพุ้นได๋ ถ่ายรูปเด้อ นี่แล้วนี่ อันฮูอันนั้นนะ บักเลิกๆ เนาะ ปานนั้นเขาจกเถิงเสยได้นี่นะ ไผลงไปลูบค้องนะเหรอ
บ่เถิง นี่แขนยาวอีกเถิงเด้อ เถิงเลย เถิงหน่อยหนึ่งของแขนเพิ่นยาว เถิงบ่ตา
มาบัดนี้เพิ่นติดโซลาร์เซลล์ แล้วก็หันโคมไฟเข้ามาทางอันนี้เนาะ ต้า ต้าไปเบิ่งห้องน้ำให้ลุงดู มันใช้ได้อยู่ ด้านนั้นก็สิเป็นน้ำของ ถ่ายมุมสูงน่ะงามๆ พี่น้องเอ้ย งานนมัสการผาสาทเฮือนหินน่ะก็สิจัดขึ้นในขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 พี่น้องเอ้ย
เอากวางเนาะ หนึ่ง สอง สาม โอเค ส่งมาแบบนี้
ก้อนหินหั้นนะเนาะ เอาแบบว่าเรียงเรียงเรียงทับทับทับกันขึ้นไป โอเคพี่น้องจ๋า มาฮอดนี่ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็ศึกบุกพี่น้องเอ๋ย ขออำลาพาจากไว้เพียงเท่านี้ก่อน โอเค ขอบใจ ไปแล้วพี่น้องเอ๋ย ฝรั่งพี่น้อง น้องเอ้ย อาว่าเนาะ อาว่าเจ้าน่ะพ้อเนื้อคู่แล้วลูกหลา บ่หนีแหละ สิไปเข้าทางพุ้น บอกเพิ่นว่ามาเข้าทางพี้ คันสิขึ้นนะ เอ้า